ราคาผักล่าสุดวันนี้วันที่4เมษายน2567มะรุมปอกเปลือกวันนี้25บาทต่อกิโลกรัมมะรุมไม่ปอกเปลือกวันนี้15บาทต่อกิโลกรัมยอดมะขามอ่อนวันนี้240บาทต่อกิโลกรัมกวางตุ้งใบวันนี้18บาทต่อกิโลกรัมกวางตุ้งดอกวันนี้22บาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำปลีขาวแต่งผลวันนี้15บาทต่อกิโลกรัมกะหล่ำปลีม่วงวันนี้35บาทต่อกิโลกรัมกะหล่ำดอกวันนี้24บาทต่อกิโลกรัมกะหล่ำปลีเขียววันนี้8บาทต่อกิโลกรัมกะหล่ำปลีหัวใจวันนี้11บาทต่อกิโลกรัมคณะต้นวันนี้22บาทต่อกิโลกรัมคณะยอดวันนี้40บาทต่อกิโลกรัมคณะฮ่องกงวันนี้90บาทต่อกิโลกรัม ผักกาดขาวลุยวันนี้16บาทต่อกิโลกรัมผักกาดเขียวปลีวันนี้15บาทต่อกิโลกรัมผักกาดหอมวันนี้50บาทต่อกิโลกรัมผักกาดแก้ววันนี้50บาทต่อกิโลกรัมผักกาดส้อยวันนี้40บาทต่อกิโลกรัมผักบุ้งจีนวันนี้16บาทต่อกิโลกรัมผักบุ้งไทยวันนี้100บาทต่อกิโลกรัมผักบุ้งนาวันนี้40บาทต่อกิโลกรัม ผักขึ้นช่ายวันนี้เจ็บ10บาทต่อกิโลกรัมขึ้นช่ายฝรั่งวันนี้50บาทต่อกิโลกรัมต้นหอมวันนี้80บาทต่อกิโลกรัมต้นหอมญี่ปุ่นวันนี้50บาทต่อกิโลกรัมผักชีไทยวันนี้100บาทต่อกิโลกรัมผักชีลาววันนี้60บาทต่อกิโลกรัมผักชีฝรั่งวันนี้70บาทต่อกิโลกรัมรากผักชีวันนี้ร20บาทต่อกิโลกรัมใบสะระแหน่ اط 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 วันนี้เก็บบาทต่อกิโลกรัมใบกะเพราวันนี้25บาทต่อกิโลกรัมใบโหระพาวันนี้35บาทต่อกิโลกรัมใบแมงลักวันนี้40บาทต่อกิโลกรัมใบกุ้ยช่ายเขียววันนี้50บาทต่อกิโลกรัมใบกุ้ยช่ายขาววันนี้120บาทต่อกิโลกรัมดอกกุ้ยช่ายเขียววันนี้50บาทต่อกิโลกรัมดอกหอมวันนี้60บบาทต่อกิโลกรัมใบมะกรูด วันนี้60บาทต่อกิโลกรัมใบชาพลูวันนี้60บาทต่อกิโลกรัมต้นตะไคร้วันนี้14บาทต่อกิโลกรัมกระชายซอยวันนี้65บาทต่อกิโลกรัมกระชายหัววันนี้52บาทต่อกิโลกรัมข่าอ่อนวันนี้60บาทต่อกิโลกรัมข่าแก่วันนี้35บาทต่อกิโลกรัมขิงซอยวันนี้40บาทต่อกิโลกรัมขิงแก่ วันนี้50บาทต่อกิโลกรัมขิงอ่อนวันนี้100บาทต่อกิโลกรัมพริกสวนหอมวันนี้220บาทต่อกิโลกรัมพริกกะเรียงวันนี้60บาทต่อกิโลกรัมพริกจินดาเขียววันนี้35บาทต่อกิโลกรัมพริกจินดาแดงวันนี้38บาทต่อกิโลกรัมพริกซปเปอร์ฮอตเขียววันนี้40บาทต่อกิโลกรัมพริกซปเปอร์ฮอตแดง วันนี้50บาทต่อกิโลกรัมพริกชีฟ้าเขียววันนี้35บาทต่อกิโลกรัมพริกชีฟ้าแดงวันนี้50บาทต่อกิโลกรัมพริกยำขาววันนี้60บาทต่อกิโลกรัมพริกยำเขียววันนี้50บาทต่อกิโลกรัมพริกยำแดงวันนี้50บาทต่อกิโลกรัมพริกหยวกวันนี้50บาทต่อกิโลกรัมพริกหวานเขียววันนี้80บบาทต่อกิโลกรัมพริกหวานแดง วันนี้150บาทต่อกิโลกรัมพริกหวานเหลืองวันนี้1้0ยบาทต่อกิโลกรัมพริกชีฟ้าเหลืองวันนี้80บาทต่อกิโลกรัมพริกไทยอ่อนวันนี้1้0บาทต่อกิโลกรัมถั่วฝักยาววันนี้45บาทต่อกิโลกรัมถั่วพูวันนี้ร3 0ยบาทต่อกิโลกรัมถั่วลันเต้าวันนี้60บาทต่อกิโลกรัมถั่วลันเตาหวานวันนี้80บาทต่อกิโลกรัมลูกน้ำเจ้า วันนี้16บาทต่อกิโลกรัมบวกงูวันนี้32บาทต่อกิโลกรัมบวบหอมวันนี้26บาทต่อกิโลกรัมบวบเลียมวันนี้20บาทต่อกิโลกรัมกระเจี๊ยบเขียววันนี้38บาทต่อกิโลกรัมชะอมวันน <blue Volkswagen> ี้15บาทต่อกรมดอกแครวันนี้50บาทต่อกิโลกรัมฟักอ่อนวันนี้14บาทต่อกิโลกรัมฟักแก่วันนี้9บาทต่อกิโลกรัม มะราคีนกวันนี้18บาทต่อกิโลกรัมมะราจีนวันนี้42บาทต่อกิโลกรัมมะเขือพวงเด็ดขั้ววันนี้80บาทต่อกิโลกรัมมะเขือพวงไม่เด็ดขั่ววันนี้80บาทต่อกิโลกรัมมะเขือม่วงวันนี้32บาทต่อกิโลกรัมมะเขือยาววันนี้34บาทต่อกิโลกรัมมะเขือลายวันนี้32บาทต่อกิโลกรัมมะเขือลิง วันนี้28บาทต่อกิโลกรัมมะเขือเสายิ่งวันนี้36บาทต่อกิโลกรัมมะเขือไข่เต่าวันน hmm? ี้36บาทต่อกิโลกรัมมะเขือเทศท้อแดงวันนี้10บาทต่อกิโลกรัมมะเขือเทศราชินีวันนี้70บาทต่อกิโลกรัมมะเขือเทศสีดาวันนี้36บาทต่อกิโลกรัมมะเขือเทศเนื้อวันนี้65บาทต่อกิโลกรัมมะเขือเปาะวันนี้28บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเหลืองวันนี้20บาทต่อกิโลกรัมมะละกอดิบวันนี้8บาทต่อกิโลกรัมมะละกอฮอแลนด์วันนี้20บาทต่อกิโลกรัมแตงกวาเบอร์กลางวันนี้26บาทต่อกิโลกรัมแตงกวาอ่อนวันนี้26บาทต่อกิโลกรัมแตงร้านวันนี้22บาทต่อกิโลกรัมแตงไทยอ่อนวันนี้24บาทต่อกิโลกรัมแตงโมอ่อนวันนี้16บาทต่อกิโลกรัม ข้าวโพดฝักอ่อนวันนี้26บาทต่อกิโลกรัมผักกระเฉดมัดใหญ่วันนี้300บาทต่อมัดดอกสลิดวันนี้120บาทต่อกิโลกรัมผักหวานบ้านวันนี้ร30บาทต่อกิโลกรัมผักหวานปลาวันนี้1้0บาทต่อกิโลกรัมยอดผักปลังวันนี้7บาทต่อกิโลกรัมสายบัวโลกวันนี้20บาทต่อกิโลกรัมนองไม้ฝรั่งเขียววันนี้120บบาทต่อกิโลกรัม หัวไชเท้า regions, Group, วันนี้20บาทต่อกิโลกรัมหอมแดงไม่ตัดจุก day, วันนี้90บาทต่อกิโลกรัมกระเทียมไทยมัดจุกวันนี้ร้0ยบาทต่อกิโลกรัมแครอทไทยวันนี้16บาทต่อกิโลกรัมหอมหัวใหญ่ไทยวันนี้40บาทต่อกิโลกรัมมะนาวเบอร์เล็กวันนี้4บาท10สตางค์ต่อลูกมะนาวเบอร์กลางวันนี้5บาท30สตางค์ต่อลูกมะนาวเบอร์ใหญ่วันนี้6บาทห0สตางค์ต่อลูก เห็ดกระด้างวันนี้180บาทต่อกิโลกรัมเห็ดขอนขาววันนี้140บาทต่อกิโลกรัมเห็ดนางฟ้าวันนี้60บาทต่อกิโลกรัมเห็ดนางรมหลวงวันนี้65บาทต่อกิโลกรัมเห็ดฟางเบอร์เล็กวันนี้100บาทต่อกิโลกรัมเห็ดฟางเบอร์ใหญ่วันนี้130บาทต่อกิโลกรัมเห็ดหอมสดวันนี้ร30บาทต่อกิโลกรัมเห็ดหูหนูวันนี้52บาทต่อกิโลกรัม เห็ดหูหนูดำแห้งวันนี้ร้อยสามสิบบาทต่อกิโลกรมัมเห็ดเข็มทองวันนี้สี่สิบห้าบาทต่อกิโลกรมัมเม่กรูดเบอร์เล็กวันนี้ห้าสิบบาทต่อกิโลกรมัมเม่กรูดเบอร์ใหญ่วันนี้ห้าสิบหกบาทต่อกิโลกรมัมจบการรายงานสรุปราคาผักจากตลาดกลางสินค้าเกษตรขอขอบคุณข้อมูลมาณที่นี้ด้วยนะครับท่านใดเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์โปรดช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับสําหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ